ตัวแบบนี้ แล้วใช้ช่องของฟันหวีตรงเนี้ย เกาะ นิ้วชี้กดตรงสันหวีรีดมาอย่างนี้ แล้วนิ้วชี้กดไว้ก่อน แล้วหวีช่อนี้ลงมานะ เก็บ ซอยออกเลย ลูกค้าต้องการหน้าม้าสั้น แต่ไม่เตอ ให้มันโค้งอยู่หน่อยนึง นะ
มันจะก็เป็นแบบลูกกลมใช่ไหมครับอาจารย์
มันจะมันจะมันจะโค้งนู่นอะไรอย่างนี้ มันจะไม่เต๋อตรง อ่า ช่อที่สองกดไปอีก หวีลงมา ตาม guideline เหมือนเดิม นะ ไอ้พวกนี้ก็หวีลงมาเลยคราวนี้ เห็นไหม แล้วคราวนี้ทำให้มันพิ้ว ตั้งเก้าสิบเลย ตั้งเก้าสิบ ตั้งเก้าสิบจากโคน แต่ถ้าเรามุมมองเราจะมองเป็นสี่สิบห้า ไปดูกล้องมาดูฝั่งข้างทางนู้น อ่า ถ้ามองฝั่งนี้มันจะเป็นสี่สิบห้า เห็นไหมแต่จริงๆผมมันตั้งเก้าสิบตรงจากโคน เพราะมันมาอยู่จุดจุดนี้ จุดนี้ก็เก้าสิบ จุดนี้ก็เก้าสิบ อ่า โอเค อ่า มาดูเนื้องานคราวนี้ เห็นไหม เราก็ได้เนื้องานแบบนี้